รางวัล
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหาย
นางนพมาศครั้งนี้ไปด้วยนะครับพ่วงเป็นสองรางวัลก็ได้นะครับไม่แน่นะครับ
ลุงพล คนมาในงานยะเล่นั่งก็ได้ปะ
<laughs> ขวัญใจประชาชนขึ้นอยู่กับพวงมาลัยที่พี่น้องนะครับจะมอบให้กับนางนพมาศของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ
ก็ได้อะค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายตามงานก่อน
คนทำประกวดจะมากันแล้ว
ไปลำแล้ว ลำเลย
สวัสดีค่ะยังไม่รำเลยค่ะ
ลำ เขาจะขึ้นไปลำนู่นบ่
ครับตอนนี้
รำนู่นละค่ะ เอาทำคลิปเหรอ
อันนี้อืม
ก็ รอให้ นางนพมาศของเรานะครับได้ลงทะเบียนก่อน
อะไร
ถามจากหัวหน้าว่า
นางรำบ้านกกตูมอ่ะ
กี่ท่านครับ
นางรำบ้านกกตูมนะคะ
วันนี้นะครับตำบลกกตูมของเรานะครับ ส่งผู้เข้าประกวดคิดว่า
อันนั้นชุ่มยัง
สวยที่สุดในตำบลกกตูมแล้ว
ชุ่มยังในชุ่มยัง
ซุ้มนางนพมาศ
จำนวนทั้งหมดห้าท่านนะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายดิ
ปิดรับสมัครแล้วณตอนนี้นะครับ เรียลไทม์นะครับผมใช้ เวที The Voice นะครับเป็น
กี่คนนางนพมาศนะ
เรียลไทม์ตอนนี้ปิดรับสมัครแล้วนะครับใครมาสมัครจะสวยขนาดไหนนะครับ
ฮะ ห้าคนเหรอ
จะอิงฟ้าอิงดินหรือว่าอิงสวรรค์นะผมไม่รับแล้วนะครับเพราะว่าปิดแล้วนะครับ สรุปตอนนี้ ห้าท่านนะครับที่ เข้า รับการประกวดนะครับ
แม่นเพอแน่สะ เพราะสมัยนั้นมันม่วนเนาะ
นางนพมาศนะครับประจำปี
สมัยนั้นเนาะบ้านเฮาจัดนะเนาะ
อืมค่อยขึ้นไปเต้นนะ
ประจำงานลอยกระทงนะครับประจำปีนี้ของเรานะครับห้าท่านนะครับทั้งหมดนะครับ
โอ้นายดูกระทงเจ้าเด้
เดี๋ยว รายละเอียดนะครับหรือว่า
งามว่ะ
ส่วนสัตว์ต่างๆเดี๋ยวผมจะเรียน
สวยเหมือนคนด้วย <laughs>
ให้ทุกท่านได้รับทราบในลำดับต่อไปนะครับ
สวยเหมือนคน ไอ้ลูกสาวเจ้านะยายเราบ่ อันนี้นะ อ้ายายแล้วนะ
ครบห้าท่านหรือยังครับ
จะเป็นรอยแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้าไปพร้อมกันมันสั่งถ่ายรูปงาม
ดูไว้ตรงกันเลย
อืมคือพ่อกันเด้อเนาะ ห้างเกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่แกะ
ห้างเกะ ดื้ออยู่บ่ ดื้ออยู่บ่ บ่
นั่นนี่ละ
อื
มึงแน่นี่
มบ่เฮ้ย เป็นตาสั่ง
อ่าเห็นบอก
นะคุณหมอแก้ว อ๋อสวัสดีค่ะ
ไปนั่ง
สวัสดีค่ะ คุณหมอ
ค่ะ
อ๋อสวยไม่สั่ง
อย่าลืม อย่าลืมอ่าไลฟ์สดนะคะ
ว่าค่อยไล่อยู่แล้วค่อยตั้งใจมา
อยู่ข้างบนค่ะจะขึ้นบนเวที โอ้ยเสียดายนี่ไม่รู้ว่าเธอ
ค่อยจะไปถ่ายเอานางงามได้เขาอนุญาตอยู่บ่ล่ะ
เดี๋ยวหนูไปถามเขาก่อนหนูไปถามเขาก่อนได้ไหม
พาค่อยไปเนี่ย
อันนี้ก่อนครับ
อาจจะไปไป
เนาะ
อืม
แจ๋วเธอไปเบิ่งแน่
ขอสองกร
แต่สำหรับเจ้านี่บ่เป็นหยัง
เพลงน่ะ
กรที่สี่
ไม่เป็นไรหนูเอาเลย ไปเพลงนะมันเพลงตัวที่เป็นอันอันสองคนอันนั้นนะบอที่เป็นเพลงหนึ่งนั้นใช่ไหมจริงบอ
โอ้
ที่มันมีอันหนึงนะใช่ไหม
อ่ะได้ครับเดี๋ยวให้อาจารย์นักดนตรีมันจัดให้
เดียวเดียวนั้นมันบอก เดี๋ยวหนูไปถามให้ก่อนนะ
มาละ
กินกิน
ไหนสวัสดี เอฟ ซี ยายดิ
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีจ้าก่อนเร็วๆสวัสดีจ้า น่ารักจัง
เอามาเพื่อนน้องกินไหมอิ่มแล้วบ่ลูก
อยากไปซูมหน้าอ่า สามแม่สามแม่ลูกบ่ สามแม่ลูก
เธอบ่เพิ่งมาถือผู้ ร้านเขาอัน
มีมีกี่กี่คนประกวดนะ
เอ้า ทุกบ้านตำบลของเรา
รู้แล้วอันนางนพมาศไหม
ฉันไม่รู้เพราะว่าเขาสมัครเรื่อย
ห้าคนบ่ อ๋อ เขาบ่ให้ทายเขาบ่ทายเฮ้ยเนาะ
ๆฮะ
ไม่ได้ยัง
จะคนบ่เฮ้ย ก็แบบสร้างสรรค์เนาะไม่ได้มีอะไรที่อันนี้เนาะ
อ๋อ อ๋อ
สวยงามเนาะ
อ๋อ
ก็ไม่
ก็ก็เวลาขึ้นก็เวลาเขาขึ้นนะคอยอยากถ่าย
ถ่าย แมนถ่าย
ตอน
แบบนั้น
ได้ได้
นี้นะครับนางงามเรา
ป้าป้า
ไปไปบอกใครเลยตี
มา
บอกแล้วก็ถ่ายได้ป้าไปนั่งน้ำหนู
สี่ท่านแล้วนะครับรออีกท่านหนึ่งนะครับ
เอาลูกนะอยู่น้ำคุณครูคุณครูยูซิเลอร์
รออีก ท่านหนึ่งนะครับ
ไปเลยเอาไปส่งคุณครู
ไปนั่งอยู่สายบัตรเนี่ย
กรีนไป ป้า
ละหุ่นบ่สูงสาวมองเห็น
เออ
ความสุขบ่ถึงเกณฑ์นางเห็นอาย
เอา
เป็นทาง ทา
ไว้
ง
เดี๋ยวไปค่อยไปพร้อมกันแล้ววะ
สาวเธอสงสา
สิไปลอยแล้ว
ร ใช้ในปัญ
เขายังบ่เลยลอยจากเบ็ด
ละสูงก็
เสร็จอันนี้ภูเขาเอา
บนแค่แกนจังบักอาย
เออ ค่อยถามเขาแล้ว
บนแค่แกนจังบักอาย จังอายโมยามเดือนควง
อ่ะไปลอยแล้วว่าในไหนคาถานะ
ได้ แต่เจ็บตรงในสวงเป็นทุกข์ใจ
ไว้ บอกว่าจังไหน
ในความ
รอดบอนางงามนะ
เอารอ รอจังหวะ ของ นางงามนิดนึงนะครับ นาฮาดก็ได้นะครับเปิดพ่อแล้วนะครับ บ่เป็นอย่างนะครับ ไอเกิดในทันสมัยคนไทยเด็กหนุ่ม ไอเป็นเปียดมสมัย นิยมควงแขน เขาชอบคนสูงหุ่นหันสมาร์ทเป็นแมนปล่อยคนแกล้งแกล้งแต่จะง่ายเสียใจเรื่อยมา จะเดินไปไหนใครเห็นแล้วก็เอินบักเตีย คำก็เตี้ยสองคำก็เตี้ยเถิดนา เป็นคนละตลกให้เขารอเรียนเห
ให้สาบานค่ะ
น้อยใจหนักหนาเกิดมาไม่คุ้นเหมื
เดี๋ยวค่อยทำคลิปก่อน
อน ใคร โอ้ยได้นางเห็นคนเตี้ยคือไอ้มันเสียแต่บ่เจ้าคนเดิมแม่นางเอ้ยพากันเห็นว่าไอ้เป็นน้องลองกันยิน
แม่แม่เพื่อนได้ประกวดนะ กี่คนประกวด
ใจไอ้นี่แหละทำมันคนไร
ไออันนี้ด้วยบอก
ใจไอ้เป็นละไผเป็นหักคนใดเขากะบ่มีไปกันว่ากูเตี้ย
อันนี้ด้วยบอก หนึ่งสองสาม
เพียหัวใจมันกะละพอกำบ่พันไอ้มันก็สูงสมดูนะป้าลุงมีแต่คนบ่สูงเตี้ยต้องเป็นบ่มอง
โอ้ประชุมออกกันเด้อ
จะลองคุณจุงสุขสันต์ให้ดูสมาธิสามาเคยคลองใส่ปุ๋ยได้ดอกมะละกองใส่ปุ๋ยได้ดอกมะละกองไอ้คงไม่รอให้สาวมาเดินทาง
สวยสวย
เป็นน้ำฟ้าเป็นลูกหลานเทวดาปันเมียไอเลยเป็นคนเดียเป็นผู้เดียผู้สาวอยู่กับเขาก้มหน้าสาวผู้สาวบ่สนใจ
สวยมาก จะคนจะคน
ก้มหน้าสาวผู้สาวบ่สนใจหันที่มองเขาได้กันคน
ห้าคนบ่บ้านเฮาบ่ บ้านเฮือนน้ำ
เป็นหุ่นละบางครั้งพอเดียวเจ้าจะเลี้ยวหน้าไปเป็นอื่นปล่อยเตี้ยจงสุดเฟินมองก็เจินลองดูเดินมาหวนใจนักหนาเพราะเกิดมาเตี้ยจนสาวเหมือนเพราะเกิดมาเตี้ยจนละสาว
บ่
แม่นางเอ้ยมีแต่คำว่าเตี้ยมาตกใจบ่สนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นเนื้อตนมีบ่เจ้าผู้สาวขึ้นเนื้อตนการุณาสักคนมาซอยสนคนเตี้ย มาซอยสน ละคน เตี้ย
ดูนางงามก่อน ดูนางงามก่อน
กี่นางแล้วครับอันนี้เบอร์สามนะครับเบอร์ ตอนนี้รออีกหนึ่งนางนะครับรออีกหนึ่งนางนะตอนนี้ ได้สี่นางงามแล้วนะครับทั้งหมดของเราที่มาลงทะเบียนไว้ห้านางนะครับห้านางงามนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่มาครบแล้วนะครับเราก็ จะทำการเปิด นะครับงานประเพณีลอยกระทงนะครับประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งจัดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เลยขออนุญาตพี่น้องสักครู่นะครับรอสักครู่รอสักครู่นะครับรอนางงามอีกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ
บริเวณงานเนี่ยบ บริเวณงานบ้านกกอกประมาณนี้
ขออนุญาต
กด subscribe กดกระดิ่ง
ท่าน
คุณยายด้วยเนาะ
ไปใส่น้อท่านรอง
ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ขออนุญาต
ดูคลิปย้อนหลังให้คุณยายด้วยนะคะ
ลองเพลงท่านรองนะครับ
ขอบคุณค่ะ